อีกครั้งนะครับสำหรับคำถามใครที่ถามมาว่าควรจะไปคัดค้านไหมนะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปอีกครั้งนะครับใกล้วันที่ 15 ที่ศาลจะต้องไต่สวนนัดแรกแล้วครับของสินมั่นคงนะครับที่ศาลล้มละลายกลาง ตรงนี้ใครที่ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยควรจะไปคัดค้านหรือเปล่าเนี่ยให้เข้ามาอ่านที่ สำเนาคำร้องดีกว่านะใครที่ยังไม่ได้อ่านมันจะมีอยู่ที่หน้าเดี๋ยวนะ หน้า 27 นะเดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับหน้า 27 นะครับสำเนาคำร้องนะครับขอฟื้นฟูกิจการที่เขาส่งให้ทุกคนให้เราลองมาอ่านดูนะว่าเงื่อนไขหรือว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะจ่ายหนี้เราเนี่ยตามแผนฟื้นฟูเนี่ยถ้าเรารับไม่ได้ให้เราไปยื่นคัดค้านได้ครับแต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารู้สึกว่ามันรับได้ เราก็รอผลศาลอย่างเดียวครับ ก็ผมก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนทุกคนได้นะผมแค่ประมาณว่าพยายามที่จะหาข้อมูลให้ทุกคนน่ะไปเวทแล้วก็น้ำหนักดูนะครับถ้าใครเห็นว่ายอมรับไม่ได้ก็ไปคัดค้านนะครับแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการคัดค้านแล้วก็ถ้าสะดวกเรื่องของการเดินทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปคัดค้านได้ครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่าเขาเขียนไว้ประมาณไหนนะครับลูกหนี้นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างหนี้นะครับซึ่งภาระกรมธรรม์โควิด -19 เป็นภาระที่สำคัญนะครับโดยลูกหนี้จะมีการเจรจานะครับกับเจ้าหนี้ต่างๆเสนอค่าสินไหมทดแทนที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้มีการฟื้นฟูเป็นไปได้นะครับโดยการรับเงินจากผู้ลงทุนใหม่มาชำระนะครับแนวทางที่จะชำระนะครับเป็นไปได้ดังนี้นะครับการจ่ายชำระหนี้ด้วยเงินนะครับซึ่งได้มาจากการเพิ่มทุนนะครับ ในจำนวนที่สอดคล้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้เอาประกันโควิด -19 นะครับสายพันธุ์โอไมครอนนะครับการแปลงหนี้นะครับสินไหมนะครับแทนกรมธรรม์ประกันภัยนะครับให้เป็นทุนนะครับโควิด -19 เนี่ยครับ โดยนำสัดส่วนการถือหุ้นและจำนวนหุ้นที่ได้รับให้สอดคล้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้เอาประกันโควิด -19 นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสินไหมกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 ให้เป็นความคุ้มครองประเภทอื่นๆเช่นประกันรถยนต์นะครับ ขยายระยะเวลาหนี้และ ผ่อนชำระหนี้จากกระแสเงินจากการดำเนินธุรกิจในอนาคตนะครับให้เจ้าหนี้มีโอกาสได้รับการชำระหนี้ได้จำนวนสูงขึ้นนะครับนี่ครับก็คือที่เขาเขียนไว้นะหน้า 27 นะให้เราลองไปอ่านผมอ่านแบบคร่าวๆเร็วๆถ้าเรารู้สึกว่าอ่านแล้วอ่ะ รับไม่ได้นะครับว่าอนาคตอ่ะเราไม่โอเคเราก็ไปยื่นคัดค้านได้ครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ